สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสมนึก Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเพาะชำต้นเข็มกันนะคะ เริ่มแรกเลยแล้วก็เอาต้นเข็มมานะคะ แล้วก็เลือกที่มันมีสีเข้มๆหน่อยนะคะ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งค่ะ ประมาณสองนิ้วอย่างนี้นะคะ เอาใบออกนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนได้เยอะ หลังจากนั้นพอได้เยอะๆเป็นกำอย่างนี้นะคะ ก็เอายางมัดค่ะ เพื่อไม่ให้มัน หนีจากกันนะคะ เดี๋ยวมันจะลอยตัว แล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ถึงจะออกราก อันนี้ก็แช่ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ออกรากแล้ว เดี๋ยวก็จะเอามาลงดินเลยค่ะ ไปลงดินกันเลย จะปักเป็นหนึ่งกิ่งหรือว่าจะสองจะสามก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อเขานะคะ ทำเองที่บ้านก็ได้ ปักระวังระวังหน่อยนะคะ เพราะว่ารากเขายังอ่อนแออยู่ เดี๋ยวรากจะหักหมด ปักลงไปเลยค่ะ นี่เสร็จแล้ว ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นดอกขึ้นยอดอ่อนมานะคะ นี่ ทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะหนึ่งหรือหนึ่งเดือนหนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ยเขาก็จะออกราก ค่อยๆออกรากขึ้นมา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้สมนึก Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ